สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Time Defender ครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Tower Defense นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเปิด Open Beta อยู่บน store ญี่ปุ่นเนาะเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ใครที่เป็นสาย Tower Defense อยู่แล้วนะครับ ก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สามารถที่จะไปโหลดมาเล่นได้นะครับตัวเกมนี้ไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะครับ แต่ว่าตอนเข้าเกมตอนแรกเนี่ยให้เราเปลี่ยนเครื่องเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเข้าไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ ตามนี้เนาะ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ มากดเข้าไปเลยครับผมอ่าในส่วนของภาพเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของระบบออโต้เนี่ยผมยังไม่เห็นนะว่ามันจะมีนะครับ เออ ก็ดีเหมือนกันนะสำหรับเกมแนว Tower Defense นะครับ เพราะว่าเราต้องวางแผนอยู่แล้วเนาะนะครับว่ามันจะต้องแบบ วางตัวละครตรงไหนเอาไว้ตรงไหนนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะโอเค อันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ หน้าเมนูหลักตัวเกมจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับอ่าเราสามารถสลับสับเปลี่ยนตัวละครได้นะอ่าแล้วก็กดติ๊กข้างบนตรงนี้นะครับ กดเข้ามา แล้วก็เปลี่ยนได้เลยว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนลงมายืนนะครับ สมมติว่าผมต้องการสาวน้อยใส่แว่นคนนี้มายืนครับ ก็กดเปลี่ยนได้นี่ฮะ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะลงมายืนแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นเอ่อตัวนี้นะครับผมอ่ะเอาลงมานะครับนี่นะฮะโอ้โหวันนี้
期待には応えてやらないとな。
สุดยอดนะครับผมอ่านะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนลงมานะครับ แค่นั้นเองนะทีนี้ในส่วนของรูปแบบการต่อสู้ก็อย่างที่บอกเนาะว่ามันจะเป็นแนว
うん、暇だね。
Tower Defense นะครับก็ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะครับนี่ครับผมไปดูบรรยากาศนะครับด่านที่ผมผ่านมานะตอนนี้ก็จะเป็นด่านเอ่อนี่ครับด่านสองแล้วนะครับผม chapter ที่สองนะเดี๋ยวผมขอเอาเป็นด่านที่หนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่า chapter ที่สองเนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะครับว่ามันจะสู้ยังไงนะครับเดี๋ยวแบบจัดทีมลงไปมั่วซั่วนะครับผมอ่ะเอาเป็นด่านอ่านี้แล้วกันนะหนึ่งขีดสิบสามนะครับมากดเข้ามาดูนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเวลาเข้าไปจะต้องใช้ energy ตรงนี้ด้วยนะครับด้านบนเนาะนะครับอ่ะกดเข้าไปดูนะครับผม ในส่วนของหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าการแบบว่าเอ่อเอาตัวละครลงมาก่อนนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนลงมานะครับซึ่งเราก็สามารถมาตรวจสอบได้นะครับว่าเราจะมีตัวละครตัวไหนที่เราคิดว่าเราจะปั้นมันนะครับแล้วก็เอามาลงไว้ในนี้นะครับหรือว่าจะกดออโต้ทีเดียวก็ได้นะนะครับแล้วก็จะจัดแบบตัวละครในทีมที่ดีที่สุดลงมาให้นะครับแค่นั้นเองนะเออโอเคมากดเข้าไปเลยละกันนะครับตรงนี้นะครับอ่า โอเคมาเลยในส่วนของตัวละครแต่ละตัวนะครับมันก็จะมีค่าคอร์สบ่งบอกนะว่าตัวนี้จะต้องใช้คอร์สเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็ต้องวางแผนดีๆนะครับเวลาที่เราจะเอาตัวละครลงนะครับผม มาเลยรอมันโหลดสักครู่นะครับมาแล้ว มีทั้งแบบว่าตัวละครที่จะต้องโจมตีบนอากาศนะครับ บนพื้นดินอะไรอย่างนี้นะคือเราต้องวางแผนดีๆ โอเค จัดไป ผมเอาตัวนี้ลงก่อนเลยนะครับ นี่ฮะ ปึ๊บ นี่ครับผม
万能の命をお世話いたしましょう。
อ่าเห็นไหมมันจะมีค่าคอร์สบ่งบอกเลยนะครับ ว่าตัวนี้เนี่ยคอร์สสิบนะ
そして
อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นแบบว่าการเอ่อขึ้นคอร์สมาเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่า ผมเอาตัวนี้วางไว้ตรงนี้
こんな美少女に何させるつもりですか？
โอเคนะครับผม อันนี้เป็นตัวโจมตีก่อนนะครับ แล้วก็อ่าเราก็อาจจะวางตัวที่มันเป็นตัว support ลงด้วยนะครับ ตัว support ตัวแรกนี่ครับสาวแว่นสาวแว่น เฮ้ย ตัวนี้ดีกว่าวะ อ่าวางตรงนี้ก็กัน เอนะครับ นี่มันจะได้ช่วยฮิวไงฮะ ตัวนี้เอาไว้ตัวนี้นะครับ คือตัวละครที่เราเอามาลงแล้วเนี่ยนะครับ มันจะไม่สามารถที่จะเอาไปลงพื้นที่อื่นได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นผมเอาลงไปแล้วเห็นไหมฮะ มันก็จะไม่มีละนะครับ เอาลงไปที่อื่นไม่ได้ละนะครับ เราต้องเอาตัวละครตัวอื่นมาลงนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะกดที่ตัวละครแล้วก็ใช้สกง skill ได้นะครับ เมื่อ skill มันเต็มนะครับ มันจะมีกระพริบบอกอยู่นะครับผม เอาตัวไหนลงดีตัวนี้จัดไป อ่าค่อยๆวางไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมองตัวละครที่มันโจมตีบนอากาศได้ด้วยนะครับ เนี่ย ตัวละครที่มีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ จะโจมตีในส่วนของพวกศัตรูที่อยู่บนอากาศได้นะครับ โอเค เอามาวางไว้นะฮะ ป้องกันไว้ก่อน ชึบ เอ เรียบร้อย ตัวไหนที่ยังไม่ได้ลงเห็นไหมมันจะขึ้นเป็นแบบสีทึบๆแบบนี้นะครับ นี่มาแล้วตัวโดรนที่เป็นแบบอากาศนะครับผม ถ้าเราไม่มีนี่แย่เลยนะ เออ นะครับ โอเค วางไว้ครับผมนี่ครับ จัดไป เดี๋ยวเอาตัวไหนลงอีกเนี่ย น่าจะลงไม่ได้แล้วมั้ง หรือว่าน่าจะยังได้อยู่นะครับ ด้านใน ด้านใน โอเค สามารถเร่งความเร็วได้นะครับ อืม มันจะมีความเร็วตรงนี้นะฮะ คูณหนึ่งคูณสองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่มีออโต้นะครับผม จากที่ลองเล่นนะตัวนี้นะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับ อืม อ่ะ วางให้ครบเลยนะครับผม
暴れ回っていいんだよな。
โอเค ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ wave เนี่ยจะมีบอกตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดสาม wave ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ wave ที่สองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหัวใจเรานะครับ ถ้าเกิดตัวพวกนี้มันเข้าไปถึงด่านของเราได้เนี่ย หัวใจเราก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เออ ถ้าลดแบบสุดแล้วเนี่ยก็ตายนั่นเองนะครับผมก็ไม่ผ่านด่านนั้นนะ โอเค กดเพิ่มนะครับ เป็นคูณสองแล้วกัน นี่จะได้รวดเร็วขึ้นนะครับ นี่ฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวมา wave ที่สามแล้ว นี่ wave ที่สามก็จะต้องเจอศัตรูที่แบบเยอะขึ้นนะครับผม นี่ไหนมาแล้วมาแล้ว อ่ารวดเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็เห็นไหมฮะ ตรงใต้เท้าเขาเนี่ยกระพริบหมดเลยนะครับ เราสามารถกดใช้ skill ได้เนี่ย กดเลือกที่ตัวละครแล้วก็ใช้ skill ได้เลย นี่ครับ อันนี้คือการใช้ skill นะครับ นี่ครับ ปึ๊บ แล้วก็เลือก บางตัวมันจะมีให้เลือกแบบนี้ด้วยนะครับ คลิกเข้าไปที่พื้นที่นั้นๆ นะ นี่ฮะ ปึ๊บ นี่จัดไปนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ระยะเวลาก็นับเรื่อยๆนะครับ มันจะมีระบบดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะนะถ้าเกิดว่าเราทำไม่สำเร็จตามที่มันกำหนดเนี่ยนะครับ มันก็จะลดลงนะครับ จากสามดาวเป็นสองดาวหนึ่งดาวอะไรเงี้ยนะ ใครที่เล่นเกมก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนาะ เกมแนวๆเนี้ยนะครับ แนวอื่นก็มีนะนะครับผมที่มันแบบลดเป็นแบบดาวอะไรพวกนี้นะฮะ อืม น่าจะเรียบร้อยสบายๆครับด่านนี้ เพราะว่าผมผ่านมาแล้วไงผมรู้แล้วว่ามันต้องทำยังไงนะครับ <laughs> สำหรับเกมนี้เนี่ยนะฮะเราสามารถดูในส่วนของ replay ได้ด้วยนะนะครับ ว่าเราเอ่อผ่านมาเราเล่นมายังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผม อืม เอเรียบร้อยเสร็จสิ้นครับผ่านแล้วนี่ฮะ กดไปนะครับผมเรียบร้อย บรรยากาศการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเกิดจะไปด่านต่อไปก็กดตรงนี้นะครับหรือว่าจะเล่นอีกก็กดตรงนี้นะครับแต่ว่าผมจะพอแค่นี้นะครับก็กดไปนะครับไปที่หน้าเมนูหลักกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของการอัพเลเวลเลเวลตัวละครอะไรอย่างนี้นะครับโอเคมาแล้วเรียบร้อยครับมาที่หน้าเมนูกันเลยนะครับทีนี้เนี่ยในส่วนของเมนูตัวเกมก็จะมีนะฮะด้านล่างเห็นไหมครับอ่ากระพริบกระพริบขึ้นมานะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับนี่ฮะในส่วนของตัวละครนะครับก็จะมีตามนี้ครับ
期待には応えてやらないとな。
อ่าเราเลือกตัวไหนมันก็จะขึ้นภาพเป็นเอ่อ สาม ดี แบบนี้เนาะให้เราดูนะครับตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ครับอัพเลเวลตรงนี้นะฮะกดเลือกนะครับแล้วก็เนี่ยใช้เจ้าขวดอันนี้นะครับในการอัพเห็นไหมครับ อ่ามันก็จะมียาแบบนี้ก็กดอัพได้เลย นี่ครับประมาณนี้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าเราต้องใช้เศษชิ้นส่วนหรือว่าใช้อะไรอย่างอื่นนะครับมีการอัพพวกสกง
性能が少しでもアップしたのならオッケーです。
skill อะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยอันนี้คือการอัพ skill นะครับสมมุติผมเลือก skill นี้นะครับแล้วก็กดอัพนะครับใช้เงินในการอัพครับกด max ตรงนี้เพื่อที่จะอัพเป็น skill เต็มที่เลยนะครับแค่นี้เองนี่
上昇量がすごいですよ。
อ่า นะครับก็อัพได้ ชื่อ เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เนาะ
上昇量がすごいですよ。
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการใส่แบบนี้ครับใส่เข้าไปนะครับผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับผม เนี่ยแล้วก็เลือกตรงช่องนั้นๆนะครับว่าเรามีของหรือเปล่า เนี่ยอันนี้คือมีนะครับก็ใส่ไป เนี่ยฮะอันนี้มีไหมอ่ะยังไม่มีเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่คือการอัปเกรดแล้วก็อัพสกง skill ใส่คงใส่ของอะไรประมาณนั้นนะครับคร่าวๆนะ
期待には応えてやらないとな。
แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของแบบเนี่ยฮะการใส่เข้ามาอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็มีการแบบอัปเกรดตรงนี้นะครับเรียกว่าอัปเกรดหรือเปล่าน่าจะเป็นการรีมากกว่านะครับให้มันเป็นแบบเอ่อ ความต้องการแบบตรงนี้นะฮะที่แบบเป็นความสามารถที่เราคิดว่าโอเคที่สุดนะครับแล้วก็รีได้นะเออนะครับมันจะต้องใช้ของอะไรพวกนี้ด้วยนะครับตัวเกมมันสอนก่อนแล้วนะครับแต่ผมจำไม่ได้นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกระเป๋านะครับตรงนี้นะครับกระเป๋าเรานะครับก็จะมีแจ้งนะว่าอันไหนที่เราใช้ได้ไม่ได้ยังไงบ้างนะครับผมก็ลองเข้ามาดูนะครับแล้วก็ต่อมาอันนี้จะเป็นในส่วนของ
期待には応えてやらないとな。期待には応え
mission นะครับอ่า mission ไหนสำเร็จก็กดรับได้เลยนี่ครับรับรางวัลอ่าเป็นเพชรนะครับถือว่าแจกเพชรเยอะนะสำหรับเกมนี้นะครับอ่าต่อมาก็จะเป็น
期待には応えてやらないとな。
Database นะครับก็คือตัวละครที่เรามีแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับอันนี้คือถ้าเกิดแดงๆแบบนี้คือเรากดเข้าไปรับในส่วนของเพชรได้นะครับนี่ครับแบบนี้
お呼びですか？
อ่ามันก็จะแบ่งเป็นตัวละครแบบระดับ เอส อาร์ ระดับ เอส เอส อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับระดับ เอส เอส อาร์ ก็จะได้เพชรเยอะหน่อยนะครับส่วน
どう
เอส อาร์ ก็จะได้ เจ็ดสิบห้า นะครับระดับต่ำลงไปก็จะได้เพชรน้อยกว่าเดิมนะครับเนี่ยฮะระดับต่ำลงมานะครับอันนี้จะได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูดิ
狩りか。
อ่าเห็นไหมฮะห้าสิบเพชรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยนะครับอืม
いつもいい。
期待には応えてやらないとな。
ต่อไปก็เนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็นการ replay นะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเราสามารถเข้ามาดู replay ได้นะครับในส่วนของด่านแต่ละด่านอะไรเงี้ยนะครับผมเนี่ย replay อะไรพวกเนี้ยนะครับก็เข้ามาดูได้เลยนะครับเราจะได้วางแผนถูกอะไรประมาณนั้น
期待には応えてやらないとな。
นะครับว่าเราจะเอาตัวไหนอะไรยังไงลงเออนะครับต่อมาก็จะเป็นอีกระบบหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับนี่กดเข้ามานะครับก็จะเป็นการ summon นั่นเองอ่ามันจะมีหลายตู้นะให้เราทำการ summon นะครับแล้วก็ลองเลือกดูว่าเราจะเอาตู้ไหนอะไรยังไงนะครับผมเอาเป็นตู้นี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคนะผมมีอยู่นะครับจัดไปอ่าเปิดมาเลยครับดูดิว่าจะได้ตัวละครแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม
おお、
โอเคมาเวล
今回の新入りには期待できそうだな。
หมุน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 จัดไปเลยเพื่อน ขอข้ามเลยแล้วมันนี่มามาโอเคครับ นี่ปึ๊บมีสีม่วงสีทองไหมต้องเป็นสีทองนะครับถึงจะมีระดับ เอส เอส อาร์ เข้ามานะครับเออแล้วก็ตอนแรกมันจะมีให้เรา reroll ด้วยนะครับผม reroll ได้ทั้งหมดสามสิบครั้งนะครับหาตัวละครที่แบบเราคิดว่าโอเคที่สุดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ผมได้แค่ระดับ เอส อาร์ มาว่ะเออแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคต่อไปอันนี้ยังได้อยู่นะครับผมจะเอาตู้ไหนดีวะอืมอันนี้อ๋อเป็นของนี่หว่าเป็นแบบอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับอืมไม่ใช่ตัวละครแล้วนะฮะได้แค่นั้นแหละนะครับอ่ะโอเคเอาของแล้วกันนะครับเอาดูจะได้อะไรนะครับผมข้ามเลยอันนี้นะครับอืมโอเคนี่ฮะเนี่ยครับ <laughs> ก็ยากเหมือนกันนะ เอส เอส อาร์ นะครับไม่ได้ออกง่ายๆนะครับผมหมดแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเปิดอีกผมมีเพชรเยอะอยู่เนี่ยผมลองดูซิว่าผมจะได้ปะ อ่าอ๋อต้องมาซื้อแบบนี้นี่หว่า มันไม่ใช่เพชรแบบ โอ้อ๋อซื้อแบบนี้ครับ ซื้อทีละใบใช่ไหมลองดูดิ อืม โอเค งงงอยู่นะฮะอ่ะยังไงก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกร้านคงร้านค้านะ เราเข้ามาสำรวจแล้วก็เข้ามาซื้อของได้ เติมเงินเติมเงินได้นะครับ เนี่ยมันขึ้นเป็นบาทให้เลยนะครับผมถ้าเกิดใครอยากจะเติมนะครับ
期待には応えてやらないとな。
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะฮะ ตัวเกมคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ ที่ผมนำมาให้ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดทรงจัดทีมลงไปนะครับเอออย่างที่ผมพาเข้ามาดูตอนแรกกันเนาะนะครับผม
期待には応えてやら。
แล้วก็อันนี้ก็กดเข้ามาดูครับนี่ฮะให้เราสามารถที่จะแบบมารับคงรับเพชรได้นะครับผมนี่อ่าด่านหนึ่งที่เราผ่านมาแล้วนะครับผมแล้วก็เข้ามารับเพชรได้เลยนะครับนี่ครับนี่อ่าเต็มเข้าไปนี่ครับแล้วก็รับตรงนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนด่านสองก็เนี่ยต้องเคลียร์ให้เสร็จนะครับ แล้วค่อยมารับนะครับผมอืมโอเคก็ยังไงคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ
期待には応えてやらないとな。
ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะจ๊ะไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเค ไปละ สวัสดีทุกคนนะครับผม